กำลังงามพี่น้อง <coughs> ต้องคอยกลับดูๆครับผม
เอาโทรศัพท์แม่แม่มาใส่ เอาโทรศัพท์แม่มาเมืองไป ไปซัดให้มัน ทำไมมันล่มเบี้ยม อยู่ทางทางบุญ ดังปุ๊บเลย
สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยว
ตายแล้วพอมึงนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูแซ่บๆกินแลงกันครับผม
น่า
ดังดังไฟแล้ว
ไม่ ไม่ว่า ไม่ว่าอีก
แต่หน่อย
แต่นี่จะเสียงดัง
แต่หน่อยเหยียบตกให้หน้าครับผมเหยียบตกน้ำ
โอ้ แต่นี่จะเสียงดังปุ๊บโลดอีหยังวะ
น้องพิมพ์เพิ่งเลิกโรงเรียน เดี๋ยวสิย่างใส่หมูครับผม เอ่อ เอ่อน้องบี น้องน้องบีมักไว้แล้ว เดี๋ยวสิ ย่างใส่หมูตำแตงกินกับข้าวเจ้าอืม
ให้ยาให้หน่อย
ย่ายเอ่อ
ต้องไปฉีดยา
เจ็บมือ
มือ
ขั้นหูมัน
อืมย่ายเจ็บมือ
ไปก็ได้หรอก
มือย่ายเจ็บ มือย่ายเจ็บ
บ้านไหนได้ปานไหน
ขึ้นให้นัวสิติงบ่ได้
ขึ้นจังสิ
อืม
ปวดจะผีลงมากพี่
เจ็บมือ
มันกับใครอยู่
มันเข่ง
อืมมันเค็งเส้นเอ็น
ตัวยามันสิ
ตัวยา
ได้เนาะ
พาไปหาหมอ
สิ้น
เปิดมาแล้วอ่ะ เดี๋ยว
ออกให้เรานั่น
มาเมืองตะหน่อยสิย่าง ใส่หมูใส่หมูแซ่บๆกินกับตำบักแตง
จิ้มอยู่บ่
มันเผ็ด
อย่าไปคันมันไม่เรา
บรรยากาศตอนแรง
ลูกชายเจ้าตกเหยียบตกให้นะ
ๆเดี๋ยวให้ไฟเป็นก่อนพี่น้อง ไฟ ให้ไฟกาก่อน
ไม่
อะ
มันไปเหยียบทั้งนั้น
นี่พี่น้องใส่ ที่น้องบีมักเรียบร้อยครับผม มักกับบ่มีหยังครับผม ใส่เอ่อ เกลือ เอ่อรสดี ผงนัวธรรมดานี่แหละครับผม นี่ ย่างไส้ย่างไส้เป็นเมนูกับแกล้มสุดยอดเลยแต่ว่ามื้อนี้สิกินกับตำหมักแตงแซ่บๆพี่น้องนี่ อ่ะเดี๋ยวขอเวลาย่างแป๊บนึงครับผมเฮาเดี๋ยวเฮาจังมาเมืองตอนมันสุกว่ามันสิน่ารับประทานขนาดไหนพี่น้องใส่อ่อนใส่อ่อนล้างทำความสะอาดอย่างดีแล้วเฮาก็ต้มนิดนึงต้มพอสะดุ้ง แล้วก็นำมาย่างครับผม เนาะ กับบรรยากาศ เขาก็สิเริ่มได้เกี่ยวแล้วล่ะพี่น้อง กำลังงามพี่น้อง <coughs> ต้องคอยกลับดูๆครับผม เป็นไงสุกแล้วบ่เธอ
ยังจ้ะ
แม่ค้าแม่ค้าขาย แม่ค้าสิขาย ธุรกิจใหม่นี่ละ เทศก่อน ขายทุกอย่างพี่น้องเพราะว่า หมูยงหมูย่างนี่ แต่ว่าอันนี้ตอนไหน ย่างกินก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆเนาะ หรือไม่ก็ตำแตงนะพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันเดี๋ยวไปตำแตงแซ่บๆพี่น้องกับใส่อ่อนย่าง สุดยอด มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากกิน ซื้อเบียร์มานำก็แห้งดีครับผม เดี๋ยวสิย่างให้กินแบบหอมๆพวกน่ะ บ่อยากบ่อยากเว้า ครับผม มา ตำบักทั่วพี่น้อง อุ้ย
ใส่บักกอก
เสียบักกวากเสียบๆครับผมบักทั่วปีพร้อมเนี่ย แม่นบ่เขาเอิ้นบักทั่วปีบ่เนาะ อืมนี่นี่
ตำได้หมด
ตำใส่บักนาวบักกวาก โอ้แซ่บ ตอนไหนมักกินตำบักทั่วครับผม
ปลาแดกเอาปลาแดกเอาซอสแม่แม่แม่
ปลาแดกว่าแม่นอยู่ในเฮียนพุ่นบ่มีบ่ได้ออกมา
เอาซอสน้ำแม่มาอีกบ้าง
ห้าเจ๊แม่อะไร
เก็บออกไป
เอาลูกเอามาเอา
ไปเก็บของออกไป
เดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันไหมครับ หลังจากที่เฮาย่างหมูเรียบร้อยแล้ว มาตำบักทั่ว
เห็นหงเฮียง
อืม
ได้ล่ะ
เฮ้ยมันสวนเท่โลด
ซ่อน
เอาจานออก
เท่โลด
อยู่หน้าเธอเลยอยู่กับบ้าเทโรดจังไดบ่เว้ย
อืมน้ำปลาร้านี่ ศิริพรอำไพพงษ์นี่แซ่บอีหลี แม่นบ่บุ นี่ยี่ห้อนี่
แม่นสิละพ่อ
แซ่บมากเพิ่นบ่ได้ให้โฆษณาเด้อแต่มาแต่หน่อยมักกินยี่ห้อนี้
อยู่เฮียนกิน
อืม เพราะว่าอยู่ไสก็กินแซ่บอีหลี
คนอำเภอเสมากินจัน
อืม คนละเอ็ดเด้
อืมอำเภอเส
อืม แล้วแต่รสนิยมไผรสนิยมมันล่ะพี่น้อง
แม่นไผมักยี่ห้อใดก็กินยี่ห้อนั่นล่ะ
อืม
ตำพอบุบๆนี่ล่ะบักทั่ว ตำแหลกมันบ่ได้จับ หอมไหม
หอมบ่
อืม ที่เขาเหนียวออกไปนำ
ซิมึง นี่ไง
อืมพอแล้ว
บ่ต้องซิมครับผมไปเดี๋ยวไปกินข้าวร่วมกัน
ไป
นี่ แจม มาพี่น้อง
แม่ เห็นบ่
หลังจากที่ตาหน่อยย่างใส่หมูอาจสิบ่เห็น พวกน้องพิมพ์กิน ปิ้งไก่ น้ำจิ้มแซ่บๆ แกงหน่อไม้ยังเหลือบ่
แกงเผ็ดปลาดุกนะฝีมือนะ
นวล
อืมปลาดุกอยู่ในถัง
ปลาดุกเพียนี่ตักมา
หึ
ลืมบอกพลอยพิมพ์ตกขึ้น
แกงเผ็ดปลาดุกนี่นะ
เออ มื้ออื่นเช้าก็ได้ต่อ เฮ็ด
ที่นั่นบ่กิน
เฮ็ดน้ำยานมจีนก็ได้ปะนวล
ก็ตักมาค่ะ
ฮะ แซ่บบ่พิมพ์ แซ่บได้ขี้คร้าน
ที่เขาเขาเขาเจ้าไปตั้งอยู่ที่ศาล
โอ้ยเตือนจ้ะเอาคือบ่เอาไปพูดให้น้องกวยให้
อืม
ฮะ
มาหลายแล้ว
กินเจ้าบ่
บ่แล้ว
แซ่บแซ่บ
ขอไปไว้
อืมเขาน้ำจิ้มมาล่ะ
น้ำจิ้ม
อืมน้ำจิ้ม
จิ้มซีฟู้ดฝีมือข่อย
ซีฟู้ด
โหอร่อยไหม อือหือ
อืม
เอาจานมาเอาแบ่งให้น้องนะ
ใส่หมู
อืม
ลาบกับพวกขวนะ เรื่องไหนกินลาบ กินลาบก็ขอเจ้า ถ้าอยู่สีเขาอย่างนี้
โอ้ย
เอา
สมัครสมัย
เอามืออื่นเนาะมือบ่วันที่หา
อืมกรอบ อืมกินได้บ่ย่า
ไกลไม่ไรอยู่
ไปยัง
เอาจานมาใส่
เออ
มันมาไกลได้หน่อย
มากินไก่เอาดากบ่พิม
บ่เอาดอกดากินนิดหน่อย นี่นะ บ่เอาดอก
ลูกข่อยมันบ่กินได้อเราดากมัน
เอาดากบ่
บ่กินดากแค่คน
นี่หน่อยกินเด้อครับจัน
อืมหน่อยหน่อยก็บ่กินคือกัน หน่อยก็บ่กินดากไก่คือกัน
น้ำใส่
อืมสด
อืมรสน้ำมันได้
มันมีแห้ง
ต้มจืดข่อยอุ่นอีกอยู่ตัว เออมามันเย็นเลยอุ่น
อืม
เย็นออก
ตำมักตัว
เย็นออก
ตรงนี้
ตัวนี้ตั้งแต่นะ
ไก่
อืมข่อยกินบ่ได้เด้มันบักทั่วแหละ
หมักมันมีแหล่น้ำอยู่
ไก่นี่ต้องย่างแล้วก็กินเลยนะ
แม่น
ก้อยแล้วก็กินเลยนะ
อืม
ถ้าเข้ามาพักไปมัน
อืม เปิดขาย
อืม
กับลวก ไก่
อืม
กับลวกมันยังแซ่บ
มันขึ้นมันหนาว
ฮะ
มันขึ้นว่าหนาวเขาสิซื้อมาอย่างวะ
อืมแม่น
จังว่า
ยามนอนหน้า
อืม
เดี๋ยวนี่แหละ อยากไปนอนหน้าน้ำนี่นี่นะ อยากไปหาน้องมันแล้ว
เอาพ่อพ่อก็ต้องดู นี่นี่
โอ้โห
จะรอเลย
หยุดหยุดหยุด หันหาเรียง หาเรียงเซียว
นั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวผมไปเคยอยาก
เขาถ่ายอยู่ ไม่จับแน่
นั่นก็ นี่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 
นี่นะสีเราอยู่จังสีอยู่
พี่ดากบ่พิมพ์เอาดากมาฉันบ่กินอ่ะ
บ่กินเอาด่าไม่เงี้ยแท้
เอาของข่อยวะ
เอาแต่
หลานมีดียังไง
เอาของข่อยวะ
มา
ห้ามชวนกันเข้ามาในบ้านเด้อ
ยางมากเลยนะพิมพ์
อืม
เต้นไปบ่ เลี้ยงเราทงเดียว
อืม
ผมไปนั่งตะกร้าเลยล่ะ
ใส่ในตะกร้าโลดเด้อ
ตะกร้าจักรยาน จักรยาน
อืม ใช่ใช่
เอา
จักรยานว่า
สามคน
ฝาปิดน้องไว้บัง
มา
ฝาปิดเลย
พยานพากันลงไทยนาเลย
ฝาปิด
หน้ามันเร็วหน้าไม่เป็นไร
มันบ่มีน้ำดอกนาแรง
ฝาปิดเลย
เรื่องพวกอีป่าอีนั่นมันยางไปเล่นยางไปหน้าเด้อ
มัน อืม อืม
เออเรื่อง
อืมแต่ว่าปล่อย
เดี๋ยวนี้มันบ่ยางเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
ขี่มอไซค์
บ่ปล่อยลูกปล่อยดอกพยานใช้จอตา
อืม
จับลูกปล่อยไปเฮ็ดจังได
มอเตอร์ไซค์ยางเดียวเด้
จับลูกจับหลานไปเฮ็ดจังได ที่แม่กินแล้วยังอะแม่
ต้มจืด
ต้มจืด
มันคือหยำขาดปะ
ยัง
กิน
ยังทานแล้วเนาะ
อย่ามันดี
ครับ บดตัวจัดเหรอ
ตามตัวแสบ มันหอมมะกอก
จิ้ม
กินไปเลยว่ากันกินมื้อแลงข้อยสิตำซั่ว
ตัวปี
ตำซั่วบักแตง
เดี๋ยวเขา
ตัวปี
เออ
เดี๋ยวเขา
โอ้
ตัวคือ
มือ
บักแตงกับพี่ตัวบี
นั่นล่ะข้าวปุ้นก็มี
บักแจงเอาเผาตู้ว่าไอ้คือมั่ง
เอาเข้าแล้ว
เอาโลด
ไปตำซั่วบักแตง
ไว้
ข่อยบ่กินข้าวแลงข่อยกินรอบสี่ทุ่ม เจ้ากินเลย
กินได้เขาหัวบอลน่ะเนาะแพ้
ไปกินข้าวรอดสี่ทุ่ม
แซดมาหาข่อยแหม
อืม
กินสุกี้บ่กำลังต้มซั่น
อืม
ข่อยว่าบ่
ผู้หนึ่งเขาหาลูกเหรอสิ
ต้มไปต้มมาหมูบ่ยัง
ข้ามหาเนื้อกับบ่มี
โอ้ยข้าวหา
ข่อยบ่ได้กินเนื้อจักตอนแหม
ขนาดขนาดคอยกินขออิ่มแล้วเนี่ยขอไปแกล้งพี่มึงเจอ เขาว่าเอ้า
เหนือบ่มี
เนื้อบ่มี
มีช่วงเดียว
ไอ้บี ได้เอาของมันมาให้
ได้อีกสองตอน
ต้มไม้ตัวบาน
ต้มใหม่อีกถุงหนึ่ง
มันจะถุงมันสองบ่
แนว มันอันมัน
เขาเฮ็ดเป็นอันนั้น
แม่นมันตอนใหญ่มันก็เลยได้เห็นแค่หาหกตอนนึง
อืม โอ้ยมันก็แค่เป็นเฟซน่ะเนาะค่านี้เนาะสู
กินแพ้ กิน
คุณเนี่ย
กินทำไมมึง
บอก
อิหยัง
กิน
บอกเขา
กินทำไมมึง
ที่ทากินมื้ออื่นเจ้าดอกซั่นที่ทากินมื้ออื่น
แพ้ กินโลดมึง
หือ
พอจะกวย
เอาจักหน่อย
มันตื่นแล้ว
ฮะ
มันตื่นแล้ว
จักหน่อยเด้อ
เอา มันตื่นแล้ว
ปล่อยมันไงน่ะ
ตังให้ยายโอ้ยโอ้ยขากล้องขากล้องมาทางพี่
เปิดรถละ
ดึงออกมา
หูยายเอาตังค์ให้ยายอีกลูก
กินไปกินยา
เอามือออกมา
เออ อีหยงพิมพ์อย่าไปกี่เย่
เราเพิ่งจะกินนะ
น้องพิมพ์ไปเอาพ่อไม่ตักให้น้อง
บอก
อืม
อยากตักเอา มันแซ่บอืม
เบิ่ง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 
ย่ามันแสบตัวนี้ยายมากเนาะ
กินยาไปนั่น
กินหลายๆ
เดี๋ยวนะ
กินนะ
ลูกสาวหลาคุณนี่แม่ลูกสาวหลามีเพ่งนี่แม่
เอาออกไป
โอ้ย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 กินข้าวกับบ่เอิ้นกูเนาะสู บักแหน่เหลียวคุณเหลียวพี่กินข้าวบ่เอิ้นเลย
ลูกหลงมือเลย
โอ้ย
เอาไม่ยังหอบไว้เลย
กินข้าวกับบ่เอิ้นกู
ฮะที่กินข้าวจังบ่
เออ
อืม
โอ้ย โอ้มื้อนี้กินข้าวบ่เอิ้นกูเลย อืมบ่เอิ้นอีหลากูเลย
เวียนกรรม
อืมอืมพุ่นเห็นบ่ เห็นบ่
พุ่นไปนั่งพุ่น
เห็นบ่นั่น
นั่งมึง
เห็นบ่พุ่น
นั่งทางแม่บีพุ่นไป
หมดหมดแมงพอ
พุ่น
อืมนั่งทางแม่บีพุ่นไป
มามาหาบีมา
อืมนั่งหาบีไป
เปิดไฟ
ไป
บีอุ้มเอานะบี
ไม่ไม่ละ
อืม
กินบ่ไก่
อืม
มันบ่เปิดมันบ่เปิดมันอากาศมันเย็น
เอาอีกบ่ล่ะ
เดี๋ยวสิพาไป
บ่นี่คือ
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
มันกินนมเลย
มันดีน้องหงายขึ้นเมืองอันนั้น
บัวมันเบิ่งตา
มันนั่นลบน้ำพัดลมเด้อ
เอา
มา มา
แฮน
พุ่นอยากมาหากูเด้ มาแต่หากู
เออ หาผู้
โอ้ยกินได้ลาบ
มันเย็นมันเย็น
ว้าวมืออื่น
อืม
มันเย็น
มาเบิกกว่าเอา
เดี๋ยวถึงแล้วกว่า
เอาของตู้เย็นไป สามเดียวสี่เดียว
แบบคือเรา
แม่นอยู่
หัวใส่น้ำมัน
ดูกระเทียมเนี่ย
ใส่น้ำมันมีน้ำจำ
หาร้านป่าจะไม่
เอา
พ่อพ่อชวนนะ
พูดเล่านอนของเมียล่ะคุณ
<laughs>
โอ้กูอิ่มแล้ว
ตามเมาเราปะ ไอพิม
ขอเทใส่เหล้ามึงฮะ
เจ๊ใส่หยังใส่หยัง หน้าส้มไปแล้ว
ว่า ไปมาเว้ยลงสุขลาบลาบเนี่ย
จะเริ่มจะเริ่มเขียนรถ จะเริ่มเขียนรถแม่แล้ว
สูงขาว
จะเริ่มเขียนรถแม่แล้ว
ว้าย
เสียเสียไหมแล้ว
ว่า
ไม่เสียงแห้ง
พูดรถไฟ
พยานพยานรถจักรยานมันถือรถอ่ะนะเพราะว่า ต้องเขาให้แล้วเนี่ย
โอ้โอเค
หรือวิ่งกินเนาะ
ข่อย ข่อยมา ข่อยออกมาเห็นแต่อันหอด
สูงแค่นี้ออก น้ำบนใหญ่อยู่ รถมาให้ทั้งเที่ยวไหล
เที่ยวได้อยู่
มันมันมันซอข่อยทั้งสองคนว่า
อันนั้นมันสามล้อมันเลยออกมาได้
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กินเด้สำนวนเพิ่นว่าเขาเทอาบเพิ่นนั่นเออผู้เสียอยู่
อืมเอาใจออก
ผู้เสียบอกว่าซั่นเนาะ หือหมู
หนาวเว้ย
โอ้ยแม่งมา
ถ้ากินอยู่หน้าบ้านเขากินบ่ได้เลยได้แม่
โอ้ยพุ่น
นี่คือกันคุณ
อืม
บ่แห้งหลายกว่าอยู่นี่
อืม ตาเพิ่งกินไปแล้ว
ต้องกินนั่นได้แต่หลังบ้าน
หลังบ้านมันเป็นไฟไล่ไหม้
ไฟดันดูดแมงแต่ว่ามันตอด
อืม นี่แหละออกไปหากล้วย
เกาะเกาะเกาะ
ใกล้ตัวนี้แล้วก็แล้วเลย มันดูดเข้ามามันสัตว์ปะแปะปะแปะนะ
ว่าอยู่มีตัวใดไก่อยู่หลังบ้าน
อืม มันยังเข้าใกล้บ่ได้
มันไฟอันนั่นยุ่งไหม
อืม
ยังกัดลูกข่อยข่อยใจหาย
งม
หาหามันบอลเนี่ย
เบิดขึ้นเนาะ เห็นว่าหัวมันสะอัน
ไม่ว่า
เอา
อันนี้
เอาไหนเอาเอาเอาลูก
ไม่ มักเกินหน่อย
นั่นเดี๋ยวน้ำแม่เอาไว้ข้างหลังพ่อจ้าน่ะน้ำ ฮะ
อือเสีย
เอี่ย
เอา
เห็นว่าหัวมันเป็นวัน
เออน้ำกับแก่
สามจุ่มสี่จุ่ม
น้ำเฮียน่ะ
โน้บ่หมาบ้ามันนี่นะ
สิกลับจังขึ้นผมก็ได้พูดนี่
เนี่ย
แบบ
หมด
มันเยอะที่สุดอะ
หมดอันแดงแดงน้อยๆเนี่ย
สั่นออกซะก่อนแน่ละอูน่ะ
เออ
ก็เมืองอยู่ของที่นอนส่วนมากใส่พื้นมันซุ่ม
มันก็แก่
เพื่อนบันบอกเอายาไปฉีดว่าลูกหอยไม่ฉีดมัน
ฉีดบ่ได้ดอก
กินแซ่บนะ
นอกจากว่าอันนั้น
นอกจากเรื่องของแม่มึง
อืม
มันกินแซ่บ
งาน
ดี
ข่อยสินั่นอยู่เนาะข่อยสิขายอันของอยู่ขายเฮ็ดซาเล้งให้นะเด้อ
หวาน
เขาสิให้ต่อซาเล้งให้เขาเขาสิผ้า ดูมาลงดู
เดี๋ยวเราเราสิเว้าคำเดียวมึงสิไปด่าเขา
เขาสิไปให้หัดเรียนอยู่นี่มืออื่นนี่
เดี๋ยวนะข้อยก็บอกแล้วต่อไปสิแล้วระวังไหนบ่มึงสิไปนำไปด่าเขานำบ้านแล้วว่า
ก็ มันว่า มันพากันขึ้น ไปเฮ็ดมาแล้วสักวันยังพากันขึ้นไปเมืองหั่นมันบ่อึดดอกซาเล้งนั่นว่าหั่น
แล้วมันพาไปต่อแล้วกันนะ
แม่อยู่ละเอ็ดก็บ่อึดได้ล่ะ
สาม
เออ
ประตูใช่ร้อยครับ
กินน้ำแล้วบ่
ไปกับน้อง
ไป
ต่อซาเล้ง
พี่น้องแซ่
บัดจังให้ความเงินเฮ็ดหลังคาให้เอาว่า
บๆครับผม ขอบคุณ ขอบคุณครับแซ่บๆ
ผู้อยู่มันก็เฮ็ดหลังคาใหม่